สวัสดีจ้ามื้อนี้สิมาตำบักหุ่งนะคะ ตำบักหุ่งใส่หมูยอจ้า นี่หมูยอเฮาเรียลวกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เครื่องก็บ่มีอิหยังหลาย มื้อนี้นะคะ ครัวอีสานอินไซด์ทุ่งเฮาจะมาตำส้มตำใส่หมูยอนะคะตำบักหุ่งใส่หมูยอเด้อจ้ะพี่น้อง หมูยออุบลบ้านข่อยเองนี่ละพริกกระเทียมใส่ลงไปแล้วก็ตำ ตำจักหน่อยแหลกน้อยแหลกหลายก็แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้า เอาสับ
ส่งก็เสีย
ใส่หน่อยๆเด้อบักพริกอย่าสิเอาเผ็ดหลายมันสิกินบ่ได้ กินไปนำไห้ไปนำก็บ่เอาเด้แบบนั้น แล้วก็ นี่ค่ะ บักถั่วใส่ลงไปแล้วก็บุบๆมันจักหน่อยหนึ่งพอแตกๆ เมบเต็งเพิ่นว่า แม่นบ่แม่ บ้านเราเขาเจ้าว่าตำแบบว่าตำพอบุบๆนี่คือตำแบบเมบเต็งเอา ส่ำเมบเต็งเอานี่เพิ่นว่าบัดยามตำบักพริกบ่แหลก ระบาดนี้เราก็จะเริ่มปรุงรสนะคะ อย่างแรก บักนาว โอ้ย มีดก็บ่เข้า ท้องร้องแล้ว นี่จ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็บักกอก อุ๊ย ก็จะแม่นอยากฟ้าวลง บักกอกมันเละแล้วใส่ลงไป มะเขือเทศ อืม ตอนใหญ่ๆโลด นี่ อยู่ร้านเขาลางเทื่อเขาก็แฮ่งบ่ผ่าให้เราจ้อย แล้วก็ ชูรส ไผอยากรู้ว่าใส่น้อยใส่หลายปานใด ประมาณนี้ล่ะจ้ะ แล้วก็ น้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกหนึ่งช้อน สองช้อน ปลาแดกยี่ห้อใหม่อย่าฟ้าวใส่หลาย แล้วก็ น้ำตาลจักหน่อยหนึ่ง น้ำปลาอีกจักหน่อยหนึ่ง ช้อนหนึ่ง ผู้ใดมักใส่แบบน้ำบักขามเปียกโจ๊ะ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 น้ำหลายหลายนะคะ ใส่น้ำบักขามเปียกนำ น้ำมันจั่งจั๊วะหรือว่าจั๊วะจั๊วะดี อ่า เราก็ผสมโคเละโคเละเข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่ตอนบักหุ่งลงไป จ้ะ อืม
มาสีมางามคือที่พ่อน
นี่
รสชาติเป็นไงอร่อยไหม
ตำโดนหลายบางอันนั้นมันสิเละหมด เส้นบักหุ่งคันตำโดนเส้นบักหุ่งมันเละจ้ะ มันไม่นัวปานใดนะคะ เราใส่น้ำปลาเพิ่มไปหน่อยหนึ่ง เปรี้ยวจี๊ดสะใจมาก รสชาติเป็นที่ถูกใจแล้วก็นี่ค่ะ หมูยออุบล บ้านข่อยเอง หมูยออุบลบ่คือหมูยอหม่องอื่นนะจ๊ะแซ่บ นี่ เรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยแม่ซิมมันกันนะ ซิมเด้อซิมเด้อ ลูกก็ซิมคือกัน ชม
อืมพอแล้วแซ่บ
แซ่บแบบบ่
แซ่บแซ่บ
แม่ข่อยว่าแซ่บแล้วแซ่บแล้วก็แซ่บ
แซ่บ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 
แซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บแซ่บเขาถึงสวงคือจังมีหน่อยว่านี่ล่ะ สูตรของยายดวง อ้าวตำบักหุ่งบ้านเฮา แซ่บแซ่บนัวนัว มดโคกค่ะขวดโคกขวดโคก ฟังแต่เสียงขวดโคก ก็เป็นตาแซ่บอีหลี นี่ค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าตำหมูย่อนะคะตำบักหุ่งใส่หมูยออุบลนะคะ คนอุบลเป็นคนเฮ็ดมันก็จะเป็นจังซี่จังซี่แหละแซ่บที่สุดแล้วตำบักหุ่งบ้านข่อยมาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้อ